สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆกนกพรคนรักว่าน KNP Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนไปเดินชมทะเลนะคะ ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ อยู่หลังบ้านนี่แหละ เดินลัดไป 2-3 นาทีก็ถึงนะคะ นี่บ้านอยู่นี่ ใช้เวลาเดิน 3 นาที เดินชมบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ อยู่ใกล้บ้านเลย บรรยากาศวันเสาร์อากาศวันนี้แดดดีมากเลย ลม ถึงจะมีแดดแต่ก็หนาวอยู่นะคะ ยังหนาวหนาวอยู่เลย เพราะว่ามีลม เจอเป็ดน้อย เป็ดน้อย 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 สวยๆ เป็ดน้อยทำอะไรกัน <laughs> เป็ดน้อยสองผัวเมีย อยู่ด้วยกัน สีสวยด้วยนะเป็ดที่เนี่ย นกเป็ดปะคะเนี่ย บินได้ด้วย นี่ เดินตรงไปนี่ก็เป็นทะเลนะคะ ไปชมบรรยากาศ ตอนนี้บ่ายๆของออสเตรเลียนะคะ บ่าย 3 โมง เดินไปนี่ถึงแล้ว แป๊บเดียวนะคะ ไปดูว่ามีใครมาเล่นน้ำมั่ง โอ้โอ มีเสียงอะไรเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น park เป็น park ตรงนั้นจะเป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ ตลาดนัดเล็กๆ เดินลัดไปตรงนี้ วันนี้วันเสาร์ไม่มีตลาดนัดนะคะ มีเฉพาะวันอาทิตย์ วันนี้มีงานอะไรสักอย่างนี่แหละ ได้ยินเสียงเขาประกาศ โอ้ยตกใจ ตรงนั้นจะเป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์นะคะ สนามหญ้าตรงนั้น เดี๋ยวเราเดินลัดไปทางนี้ ตรงนี้จะเป็น museum นะคะ museum โชว์พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ เล็กๆของ Bribie Island นะคะ ถึงแล้วทะเลนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงเนาะวันนี้ แดดสดใสนะคะ น้ำลงนะนี่ช่วงน้ำลงพอดีเลย มีคนมาเล่นน้ำ โอ้แดดดีมากเลยอะโหน้ำลงลึกมาก ตรงนี้เป็นลานจอดรถเนาะ เห็นต้นไม้แปลกๆดี น่าจะเป็นยางมันเนาะ ดูสิ โอ้โห ก่อตัวเป็นก้อนเบ้อเร่อเลย น่าจะเป็นยางของไม้เนาะ อะไรล่ะ ข้างบนนู้น museum เดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งทะเล วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะวันเสาร์ รถเยอะ นี่เป็น park เดินลัดมาทางโน้น นู่น บ้านอยู่ทางโน้น นะไปทะเลกัน วันนี้น้ำลงเยอะมาก น้ำแห้ง อากาศดีมาก ไปตรงนู้นนะคน นู่น ทางนู้นนะคะกนกพรไปทำฟาร์ม ข้ามฝั่งไปทางนู้นข้ามสะพานไป จะมีสะพานข้ามฝั่งไป เพราะว่าที่นี่เป็นเกาะ Bribie นะคะ island ทางโน้นเป็น inland ไปทำฟาร์มก็จะไปทางโน้นขับรถไป ประมาณ40 นาที โอ้โหนก บินสวยงาม โอ้ยน้ำลงเยอะมากๆเลยวันนี้ ปกติขึ้นถึงนี่ สวยงามเลย ตรงนู้นพี่เจมส์ชอบไปนั่งตกปลา ตรง น้ำลงน้ำลง น้ำเป็นสีแดงเลยเนาะ ฟานริมทะเลก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นี่มาเดินมาถึงจุดที่พี่เจมส์ชอบมาตกปลานะคะ เนี่ยตรงนี้ที่พี่เจมส์ชอบมานั่งตกปลาแต่น้ำจะขึ้น สูงกว่านี้เนาะ ขึ้นมาถึงบันไดนี่แหละน้ำ น้ำลงเยอะมาก เดือนคว่ำหรือเดือนหงายนี่วันนี้ <laughs> โอ้ คนมาเที่ยวทะเลกันก็เยอะอยู่นะวันนี้ บรรยากาศดีมาก มีหอยบ้างไหมเนาะ นู่น ทางนู้นเป็นท่าเรือเนาะ แล้วก็จะเห็นสะพานแต่ไกลนู้นข้ามฝั่งไปอินแลนด์ไปทำฟาร์มไปทางนู้น ประมาณนี้แหละค่ะแถว Bribie island นะคะ เกาะ Bribie island ของ Queensland นะคะ มีที่ออกกำลังกายไว้ให้ ประชาชนนะคะ ไว้มาเล่นกันนะคะ ออกกำลังกาย นี่ เล่นได้นะคะ เครื่องออกกำลังกายเนาะ ขึ้น ตรงนี้จะเป็น แถบ น้ำนะคะเอาไว้ให้ เล่นน้ำทะเลเสร็จก็มาอาบน้ำตรงนี้นะคะล้างตัว เปิดล้างตัวล้างมือ กดปุ่ม อากาศดีใช่ค่ะแต่น้ำลงเยอะ น้ำลงเยอะมากๆไม่มีคนตกปลาเลย นี่นะคะก็พามาชมบรรยากาศ แถวบ้านนี่แหละค่ะกนกพร วันนี้อากาศก็สบายๆ โอเคนะคะพี่ๆเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เดินกลับบ้านแล้วเดินออกกำลังมาตอนนี้ ก็ เดี๋ยวพบกันวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีนะคะพี่ๆจ๋า